สภาวะทางอารมณ์และความรู้สึกของคุณในช่วงเวลานี้กล่าวได้ว่าตกอยู่ในสภาวะที่กระตือรือร้นและมุ่งมั่นอย่างมาก เพราะคุณต้องการให้ตนนั้นประสบความสำเร็จ เป็นช่วงเวลาที่คุณพร้อมจะสู้ พร้อมที่จะลุย คุณทุ่มเทความสามารถไปมาก อีกทั้งคุณยังมั่นใจและภูมิใจในตนมากด้วยแต่ในขณะเดียวกัน คุณก็มีความรู้สึกกดดันอยู่ไม่น้อย เหตุเพราะคุณต้องการให้สิ่งที่คุณคาดหวังไว้นั้นสำเร็จจริงๆ เนื่องจากสิ่งสิ่งนั้นเปรียบได้กับ ถ้วยรางวัลอันยิ่งใหญ่ ซึ่งถ้าหากคุณได้มาครอบครองแล้ว ก็จะนำมาซึ่งความภาคภูมิใจอย่างหาใดมาเปรียบ เพราะอาจมีส่วนช่วยให้คุณได้รับความสนใจจากผู้คนมากมาย และอาจเป็นสิ่งที่ช่วยเชิดหน้าชูตาสำหรับคุณด้วย หรือกล่าวคือ หากคุณได้มาครอบครองแล้ว คุณก็จะได้รับการยกย่องสรรเสริญ ว่าคุณนั้นสามารถทำได้ ผู้คนจะยอมรับในตัวของคุณมากขึ้น ถือว่าเป็นถ้วยรางวัลอันทรงเกียรติก็ว่าได้ ด้วยเหตุนี้จึงส่งผลให้ในช่วงเวลานี้ คุณมีความคาดหวังมากนั่นเอง แต่จะว่าไปแล้วส่วนลึกภายในใจของคุณนั้น กลับมีความรู้สึกหวาดหวั่นปะปนอยู่ เหตุเพราะว่าที่ผ่านมาคุณได้เคยทำผิดพลาดมาก่อน ซึ่งเป็นการทำผิดพลาดที่คุณก็รู้สึกว่ามันน่าอับอาย น่าขายหน้าที่เสียทั้งชื่อเสียทั้งหน้าเป็นอย่างยิ่ง และยังเป็นอะไรที่จดจำฝังใจ เรียกได้ว่าเป็นความผิดพลาดที่เกิดจากความประมาทของตนเองแท้ๆ ที่เผลอไผล จนทำให้สิ่งที่ตนได้คาดหวังไว้นั้นไม่อาจสำเร็จ และทำให้ความฝันในเวลานั้นหลุดลอยไป และนอกจากนี้จากหน้าไพ่ยังพบว่า คนรอบข้าง เพื่อนสนิท หรือคนใกล้ชิดของคุณ ก็ไม่ค่อยสนับสนุนหรือเห็นด้วยสักเท่าไหร่ เพราะพวกเขาต่างมองว่าคุณนั้นไม่น่าจะทำได้สำเร็จ ซึ่งพวกเขาอยากให้คุณไปลองทำอย่างอื่นดูบ้าง ไม่ก็หาทำอย่างอื่นควบคู่ไปด้วย ซึ่งเมื่อคุณได้ยินคำพูดทำนองนี้เมื่อไหร่ หรือหวนนึกถึงครั้งใด คุณก็อดไม่ได้ที่จะวิตกกังวลและขัดเคืองใจเสมอ เพราะคุณมีความรู้สึกว่าคำพูดของพวกเขามันเป็นอะไรที่ทำให้คุณโกรธ ไม่พอใจและสะเทือนใจ มันเป็นคำพูดที่ไม่สร้างสรรค์เอาซะเลย อีกทั้งยังเป็นคำแนะนำที่ไม่ช่วยให้เกิดแรงบันดาลใจอะไรด้วย มีแต่จะช่วยบันดาลโทสะมากกว่า อันที่จริงหากจะว่าไปแล้ว คุณเองก็ไม่รู้หรอกว่าในอนาคต สิ่งที่คุณกำลังพยายามมุ่งมั่นตั้งใจนั้น มันจะสำเร็จหรือไม่ แต่อย่างไรเสีย มันก็คือสิ่งที่คุณได้เลือกแล้ว และได้ตัดสินใจลงไปแล้ว ว่าคุณจะทำ คุณจะลองดู คุณทำสิ่งสิ่งนี้เพราะคุณชอบ คุณทำเพราะใจรัก และที่สำคัญ คุณทำเพื่อที่ต้องการพิสูจน์ให้ตัวคุณ และคนอื่น เห็นว่าคุณมีความสามารถแค่ไหน ซึ่งการที่คุณจะพิสูจน์ความสามารถ เพื่อให้คนอื่นเห็นดีเห็นงามด้วยนั้น อาจทำให้ต้องรู้สึกกดดันบ้างเป็นธรรมดา เมื่อคุณรู้สึกกดดัน ดังนั้นในเดือนนี้ คุณจึงไม่ต้องการได้ยินคำพูด ที่มันกระทบกับความรู้สึก หรือขัดกับความปรารถนาของคุณ แม้ว่าคำพูดนั้นจะเป็นคำพูดที่เตือนด้วยความหวังดีก็ตาม ฉะนั้นณวันนี้ในปัจจุบัน คุณจึงคิดว่าถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องลุย มุ่งมั่น เอาจริงเอาจังให้มากกว่าเดิม เพราะจะต้องทำให้สำเร็จให้จงได้ ด้วยเหตุนี้จึงเป็นที่มาของอาการกดดันตนเองในเดือนพฤษภาคม และนอกจากนี้คุณยังต้องคอยสร้างแรงผลักดันให้ตนเองอยู่ตลอด เพื่อให้ตนนั้นมีกำลังใจและกระตือรือร้นอยู่เสมอ และท่ามกลางคำพูดเชิงดูถูก รวมถึงเสียงคัดค้านที่ไม่เห็นด้วย จึงส่งผลให้คุณเกิดสภาวะขัดแย้งในตนขึ้นมา คือใจหนึ่ง คุณพร้อมที่จะไขว่คว้าเอาชัย แต่อีกใจก็หวนนึกถึงความน่าอับอายในอดีต และรู้สึกขัดเคืองใจกับคำพูดของใครบางคน สุดท้ายแล้ว ใจที่พร้อมจะสู้ก็เกิดอาการสั่นคลอน ส่งผลให้คุณต้องรู้สึกแย่ และรู้สึกว่าอ่อนแอลง เสียงกระซิบจากพระพิฆเนศได้สื่อมาถึงคุณ ท่านต้องการจะบอกกล่าวกับคุณให้รับรู้ว่า ครั้งนี้ขอให้คุณจงทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด เท่าที่คุณสามารถทำได้ ซึ่งไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นเช่นไร ท่านก็ขอให้คุณเปิดใจแล้วยอมรับมัน เพราะหัวใจ ของไพ่พระพิฆเนศใบนี้คือการยอมรับฉะนั้นในเดือนนี้จึงเป็นการยาก ถ้าหากคุณจะเดินหน้าต่อ ด้วยใจที่รู้สึกครึ่งครึ่งกลางกลาง เพราะคุณจะเดินหน้าต่อ ด้วยใจที่ไม่เต็มร้อย คุณจะห่วงอนาคตข้างหน้า และคุณจะยึดติดกับเหตุการณ์ที่อยู่ข้างหลัง ดังนั้นขอให้คุณจงปลดปล่อยความทุกข์ใจ และความผิดพลาดที่คุณเคยได้รับจากในอดีตไปก่อน รวมถึง ไม่ควรคิดจริงจังกับคำพูดของคนอื่นเกินไป จนเก็บกลับมาคิดให้ตนต้องรู้สึกท้อแท้ และรำคาญใจเช่นนี้ และในระหว่างทางนั้น คุณอาจจะได้พบกับอุปสรรคบางอย่าง ที่มาจากผู้คนรอบข้าง และเกิดขึ้นมาจากความคิดของคุณเองด้วย แต่หาใช่ประเด็นที่สำคัญไม่ เพราะถ้าหาก สิ่งที่คุณกำลังมุ่งมั่นตั้งใจทำนั้น เป็นสิ่งที่คุณคิดว่าดีแล้ว สมควรแล้ว ก็ขอให้คุณใส่ใจ และให้ความสำคัญ แล้วมุ่งมั่นเดินหน้าต่อ อย่าได้ไปหัวเสียในสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ คุณไม่สามารถห้ามความคิดและคำพูดของใครได้ ดังนั้นจงอย่าเครียดให้มาก และอย่าได้หงุดหงิด ขัดเคืองใจกับเรื่องจุกจิกบางเรื่อง คุณทำดีที่สุดแล้ว ซึ่งในส่วนนี้เอง ที่ท่านอยากให้คุณมองอย่างเข้าใจแล้วยอมรับมัน แล้วคุณจะได้พบกับความสำเร็จ และความสุขมากมายที่กำลังรอคุณอยู่ในเดือนนี้ และจงระวังคำพูดและกิริยา ขอให้คุณพยายามเก็บอารมณ์ ระงับอาการ แล้วแสดงออกด้วยความนอบน้อม เพราะมันอาจทำให้คนอื่น เข้าใจคุณผิด แล้วคิดว่าคุณเป็นคนที่มีทิฐิแรงกล้า ไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของใคร ทั้งทั้งที่ในความเป็นจริง ในยามปกตินั้น คุณไม่ได้เป็นเช่นนี้ แต่เพราะณขณะนี้ คุณค่อนข้างรับแรงกดดันมากมาย ฉะนั้นจงอย่าหลงลืม ในด้านที่ดีงามของคุณ รวมถึงไม่ควรหลงลืมว่ายังมีคนอื่นที่ยังรักและหวังดีต่อคุณด้วยความจริงใจด้วย และนอกจากนี้มีคำทำนายเพิ่มเติมว่า ในขณะที่คุณหลับฝัน ครูบาอาจารย์ของคุณ หรือตัวตนที่สูงกว่าคุณ กำลังให้แนวคิด คำตอบ และแนวทางการแก้ไขปัญหา ดังนั้นอย่าลืมจดบันทึกความฝันของคุณลงสมุด เพราะมันมีข้อมูลเชิงลึกที่มีค่า ซึ่งอาจมีส่วนช่วยทำให้ความปรารถนาของคุณเป็นจริง คุณเป็นคนที่มีพลังใจที่ไม่จำกัด และเป็นคนเก่งกล้า มีความสามารถ ทั้งยังเป็นผู้ที่มีความอดทนเป็นเลิศด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเดือนนี้ ที่เห็นได้ชัดเจนว่า คุณกำลังพยายามต่อสู้กับทุกปัญหาที่เข้ามาจริงๆ ดังนั้นขอให้คุณมุ่งมั่น แล้วรวมใจให้เป็นหนึ่ง อย่าแบ่งออกเป็นสอง จงตัดความวิตกกังวลที่มีอยู่ทิ้งไป และปล่อยวางความทุกข์ใจในอดีต แล้วเรียกคืนความยิ่งใหญ่ของคุณกลับมา แล้วคุณจะได้พบกับความสำเร็จ ความพึงพอใจ กับคนที่อยู่เคียงข้าง เรื่องไหนลืมได้ก็ขอให้ลืมมันไป สิ่งไหนยอมได้ก็ขอให้ยอมยอมกัน ในเดือนนี้ขอให้คุณจงให้อภัยต่อคำพูดและการกระทำของผู้คนที่อยู่รอบข้าง ขอให้คุณอ่อนลงบ้าง พักใจลงบ้าง คุณเหนื่อยมามากแล้ว กับการแข่งขันถกเถียงเพื่อเอาชนะระหว่างกัน ที่จริงแล้วคุณไม่จำเป็นต้องชนะใครๆเลย เพราะการที่คุณสามารถเอาชนะใจตนเองได้ นั่นก็เท่ากับว่าคุณได้ถ้วยรางวัลแห่งชัยชนะมาครอบครองแล้ว คุณเป็นคนเก่ง และมีความสามารถ ลึกๆแล้วคุณแกร่ง และมีใจที่พร้อมจะสู้เสมอ ล้มแล้วก็สามารถลุกขึ้นมาได้ด้วยตนเอง ฉะนั้นแล้วในวันนี้ไม่ว่าใครจะพูดอย่างไร คุณก็ไม่ควรไปโกรธ เกลียด หรือขัดเคืองใจ เพราะสิ่งที่พวกเขาพูดนั้นไม่มีความจริงอยู่เลย และอันที่จริง คุณก็ได้ถ้วยรางวัลมาครอบครองตั้งนานแล้ว แต่คุณไม่รู้ตัวและไม่เคยเหลียวแล ถ้วยรางวัลของคุณเลยต่างหาก เพราะคนที่ทั้งเก่ง ทั้งที่มีความสามารถ และยังสู้ไม่ถอยเช่นนี้ มีหรือที่จะไม่เคยได้ครอบครองถ้วยรางวัลใดๆเลย ในเดือนนี้ก็เช่นกัน หากคนอย่างคุณต้องการที่จะประสบความสำเร็จอีกครั้ง ก็ย่อมทำได้ และหากคุณต้องการจะเอาชนะใจตนเอง ก็ย่อมทำได้เช่นกัน และนอกจากนี้มีคำทำนายเพิ่มเติมว่า ขอให้คุณคงไว้ซึ่งความอ่อนโยน ยกย่องให้เกียรติผู้อื่น และยึดมั่นในความดีที่มีอยู่เดิมในจิตวิญญาณของคุณให้มั่นคงมากขึ้น และสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอยู่เคียงข้างคุณ ในขณะที่คุณลงมือทำความฝันของคุณให้เป็นจริง ดังนั้นขอให้คุณเปิดรับสิ่งดีๆนี้ด้วยความรู้สึกขอบคุณจากใจ ในเดือนพฤษภาคม ผู้ที่เกิดวันศุกร์ พึงเฝ้าระวังการไม่ยอมรับความเป็นจริง ซึ่งจะส่งผลให้การงาน การเงินสะดุด แต่ถ้าหากคุณยอมรับความเป็นจริงได้ ว่าในขณะนี้ได้เกิดความผิดพลาดขึ้นแล้ว ก็จะทำให้คุณสามารถเดินหน้าต่อ เพื่อไปสู่ขั้นตอนต่อไปได้ และจะสามารถไปต่อด้วยใจที่เบาสบาย ไม่ขัดแย้งทางอารมณ์ด้วย พยากรณ์กรรมเดือนพฤษภาคม เป็นช่วงเวลาที่ได้รับผลจากกุศลกรรม ส่งผลให้ในช่วงเวลานี้ คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้ที่เคยรู้จักกันมาจากในอดีต เข้ามาให้ความช่วยเหลือทางด้านการงาน การเงิน หรือในด้านอื่นๆ ที่คุณกำลังประสบกับปัญหาได้อย่างทันท่วงที ดังนั้นขอให้คุณจงอดทน อดกลั้น เฝ้ารอจังหวะ อย่าเพิ่งท้อแท้เบื่อหน่าย เพราะสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไปนั้น มีโอกาสสำเร็จ และให้หมั่นทำบุญสร้างกุศล สวดมนต์ทำสมาธิอย่างต่อเนื่อง